สิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลก กับ ดับเบิลยู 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 ดอทตรังเรดิโอ ดอทเน็ต
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะ สวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์นะคะติดตามเรานะคะผ่านหน้า Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์ค่ะ รายการสดนะคะทั้งภาพและเสียงแล้วก็จะมี YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์อันนี้เดี๋ยวเสร็จสิ้นรายการเราก็จะอัปโหลดรายการขึ้น YouTube ให้คุณได้ติดตามรายการย้อนหลังกันด้วยค่ะโยยศพรนะคะไกรศรีรับหน้าที่ดำเนินรายการและวันนี้นะคะสวทตรังของเราได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะคะจากท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานนครศรีธรรมราชคุณอภิสินีทัศน์นิยมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องนาง แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยนะคะ
ค่ะนะคะก่อนหน้านี้ท่านเคยอยู่ที่จังหวัดตรังของเรานะคะตอนนี้ไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชก็ทำให้การท่องเที่ยวของนครศรีธรรมราชดังเปรี้ยงปร้างเป็นข่าวไม่เว้นแต่ละวันแต่ก็ยังไม่ลืมจังหวัดตรังวันนี้กลับมาเยี่ยมเยียนจังหวัดตรังบอกถึงภารกิจที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดตรังให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ทราบหน่อยสิคะพี่ทิพย์
นะเราก็ต้องบอกก่อนอื่นเลยว่าคิดถึงจังตรังที่รัก
ค่ะ
<laughs> ค่ะนะคะเมื่อวานนี้ค่ะก็มีสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจากจังหวัดภูเก็ตนะคะเขาก็จัดผู้ซื้อพบผู้ขายนะคะก็พาผู้ประกอบการจากภูเก็ตนะคะมาขายห้องพักให้กับพี่น้องชาวตรังสตูลแล้วก็นครศรีธรรมราชจังหวัดใกล้เคียงนะคะแล้วก็
อืม
จากของเขาเนี่ยเราจะมองว่าภูเก็ตเนี่ยมันสูงเกินที่ราคาคนไทยจะจับต้องได้แต่เดี๋ยวนี้ค่ะจากเราหลังจากโควิดเนี่ยนะคะจากสถิติที่เราเก็บก็ปรากฏว่าคนไทยที่มาเที่ยวมากที่สุดอันดับแรกก็คือจังหวัดภูเก็ตรองลงมานครศรีธรรมราชนะคะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นภารกิจแรกที่มาก็คือในเรื่องของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภูเก็ตนะคะอันที่สองก็มาให้กำลังใจนะคะไม่ว่าจะเป็นวิวาใต้สมุทรหรือว่างานที่ททท.ในพื้นที่จัดโดยผอ.ลัดดาวัลย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คืองาน Season of Love นะคะแบบโอ้ยสวยมากๆเลยค่ะเมื่อวานไปร่วมงานค่ะพิธีเปิดเมื่อวานค่ะจะมีดอกไม้มีซุ้มให้ถ่ายรูปแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆอาหารดี
ค่ะ
ระดับพรีเมียมนะคะมาออกทั้งโซนอาหารจีน
ค่ะ
อาหารไทยดั้งเดิมหรือว่าอื่นๆค่ะมากมายนะคะพลาดไม่ได้เราต้องไปชมและไปให้กำลังใจกันนะคะระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นี้ค่ะ
ค่ะเรียกว่า
ณสวนทับเที่ยงค่ะ
สวนทับเที่ยงตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะชอบไปถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะท่านผอ.ลดาวัลย์ท่านชอบความสวยความงาม
ค่ะ ใช
นะคะงานนี้ก็ก็ก็จัดอยู่นะคะวันนี้ที่สวนทับเที่ยงก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านรวมถึงวิวาใต้สมุทรไม่แน่ใจว่าท่านผอ.ททท.นครศรีธรรมราชจะอยู่ร่วมวิวาใต้สมุทรด้วยไหมคะ
่ <laughs> เนาะเนาะแต่ว่าสามีเทค่ะ
อ๋อ
บอกเธอไปคนเดียวก็แล้วกัน
<chuckles>
<laughs> จริงๆอยากมาดำน้ำด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกรุ่นนี้แล้วเนาะอืม
อืม <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะ จังหวัดตรังของเรานะคะ ตอนนี้มีอิเวนต์ดี ๆ ดัง ๆ เยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นอยากให้คนตรังได้ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วย ทีนี้ถ้าพอพูดถึงพี่ทิพย์ ททท. ทุกคนจะรู้เลยว่าพี่ทิพย์นี้เป็นเจ้าแม่ของคำที่แบบมันสละสลวย แล้วก็มีพรอเจกต์ดี ๆ มากมาย สมัยที่อยู่ตรังเราสามารถซึมซับ แล้วก็สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นที่พี่ทิพย์ทำไว้ให้ได้ ทีนี้พอไปอยู่นครศรีธรรมราช เล่าให้เราฟังหน่อยสิคะว่า วันเนี้ยการท่องเที่ยวของนครศรีธรรมราชอะเป็นยังไงบ้าง แล้ว อ่า เราจะเดินหน้าเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวกันยังไงคะ?
โอเคเลยค่ะ แน่นอนค่ะ การท่องเที่ยวยุคหลังโควิดมันปรับเปลี่ยนไปพอสมควรนะคะ ดังนั้นผู้บริหารโดยผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านก็จะมอบนโยบายพวกเราว่า ให้พวกเราเนี่ยค่ะ เอ่อ เหมือนกับเป็นช่วยพยุงผู้ประกอบการนะคะแล้วก็
อืมค่ะ
ให้ย้ำบอกว่าเราต้องเหมือนกับฟีนิกซ์นะคะ ฟีนิกซ์เนี่ยคล้ายๆนกในเทพนิยายนะคะมันเป็นฉากหนึ่งในแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นฟีนิกซ์ เพราะว่าฟีนิกซ์เนี่ยเป็นสัตว์ที่มันตายแล้วมันสามารถฟื้นคืนชีพด้วยขี้เถ้าของตัวมันเองนะคะ
ค่ะ
และน้ำตาของฟีนิกซ์เนี่ยก็สามารถชะล้างบาดแผลได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือว่าเอาเข้าจริงทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องช่วยตัวเอง
อืมค่ะ
นะคะ มันตรงกับสุภาษิตเลย อัตหิอัตโนนาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งแรกที่อยากจะบอกก็ขอให้กำลังใจกับพี่น้องผู้ประสบ ผู้ประกอบการด้านธุรกิจท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะคะ ไม่โรงแรมที่พักภัตตาคารร้านอาหาร แม้แต่รถเช่าที่ให้บริการนะคะ ททท.ขอส่งกำลังใจ เอ่อ ล้มแล้วลุกให้ไว ก้าวให้เร็ว และก็ให้เข้มแข็งพอที่จะยืนหยัดได้ แล้วเราก็ก้าวต่อไปอย่างสง่างามนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้ก็อยากที่จะ อ่า มานำเรียนแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ว่าในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยมันเป็นช่วงที่กิจกรรมหลากหลายนะคะ เรามองว่าเป็นเดือนแห่งความรักก็ว่าได้ ที่ตรังอย่างที่กล่าวไปว่าเรามีทั้งวิวาห์ใต้สมุทรแล้วก็ เอ่อ Season of Love ส่วนที่นครและพัทลุงนะคะ จริงๆแล้ว สามจังหวัดนี้เราเที่ยวหมุนเวียนด้วยกัน เราเหมือนกับครอบครัวเดียวกันเนาะเพราะว่าคนนครชอบมาเที่ยวตรัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หมุนไปพัทลุงในขณะที่คนตรังก็ไปนครพัทลุงหาดใหญ่
ค่ะ <chuckles>
ในละแวกสี่จังหวัดเนี้ยนะคะแบบจากสถิติเนี่ยคือสี่จังหวัดนี้เป็นคนที่เที่ยวอยู่ในละแวกนี้นะคะ
ค่ะ
นครศรีธรรมราชของเราก็มีดีในช่วงนี้นะคะ เรามีงานมาฆบูชาค่ะน้องนาง
อืมค่ะ
ดังนั้นททท.จึงจัด เรียกว่า เอ่อ ชื่องานว่ามาคะมานะมานคร
โอ
นะคะ
้ เก๋ตลอดเลย
ค่ะ และก็งานนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ แล้วก็สาธารณสุขในทีมงานของสบคที่อนุมัติให้ททท.ได้จัดงาน
ค่ะ
แต่เราก็ เอ่อ ภายใต้มาตรการที่คุมเข้มนะคะ แล้วก็เข้มงวด น่าจะเป็นงานแรก งานแรกของ ของจังหวัดนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ภายใต้ชื่อมาคะมานะมานครนะคะ กิจกรรมในงานแน่นอนค่ะ ททท.เก่งคนเดียวไม่ได้ค่ะ เรามีพันธมิตรเครือข่ายที่มาร่วมกันเยอะแยะมากค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะ เรื่องสถานที่ทางเทศบาลนคร นครศรีธรรมราชโดยท่านดอกเตอร์โจเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ท่านเอื้ออำนวยให้เราทุกสิ่งทุกอย่างระบบไฟนั่นนี่โน่นสุขาเคลื่อนที่ท่านท่านช่วยเราเต็มที่นะคะ อันที่สองขาดจะไม่ได้ค่ะชุมชนรักบ้านเกิดนะคะ โดยโกแอดค่ะ
ค่ะ
ท่านก็จะมาช่วยเราในเรื่องกวนข้าว สิบสอง กระทะ สิบสอง ราศีน้องนางนะคะ
โอ้ค่ะ
สมมุติถ้าปีนี้ราศีเสือนะคะ ปีขานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีข้าวของกระทะปีขาน ส่วนผสมก็จะต่างกับที่อื่นกับปีอื่นๆ
โอ
เช่น
้
ปีขานเนี่ยขนุนจะมากเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงมากเป็นพิเศษเราต้องไปติดตาม
นั่นสิคะ โอ้
เราต้องไปติดตาม
<chuckles>
เพราะว่าพี่ทิพย์จะเน้นขายเรื่อง storytelling คือเป็นเรื่องเล่าที่ร้อยเรียงว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะค่ะ
ค่ะ อื ม
แล้วก็แน่นอนค่ะ เราเรียกข้าวนี้เป็นภาษาชาวบ้านว่าข้าวยาคูนะคะ
ค่ะ
เรียกเต็มๆคือข้าวมัทุปายาตนะคะ เชื่อกันว่าใครที่ได้รับประทานข้าวชนิดนี้ ซึ่งเป็นข้าวที่นางสุชาดาถวายแด่พระพุทธองค์นะคะ
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าฉลาดเฉลียวมีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ มีความชาญฉลาด
อืม ค่ะ
ดังนั้นก็นี่คือนี่คือพันธมิตรที่มาร่วมนะคะ หนึ่งเทศบาล สองชมรมรักบ้านเกิด และแน่นอนค่ะในงานมันก็ต้องมีการแสดงก็ได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะคะ โดยท่านผอ.ท่านจัดโขน สองร้อย ชีวิตที่ไปแสดงให้มันถือว่าอลังการงานสร้างนะคะค่ะ
โอ้ ค่ะ
นอกจากนี้ททท.เอง เนื่องจากว่ารัฐบาลก็ใช้การท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะและการท่องเที่ยวฐานรากก็มาจากชุมชน
ค่ะ
ตัวพี่ทิพย์เองก็เลยได้ประสานชุมชนชุมชนที่พร้อมขายนะคะ ชุมชนสีเขียว ออกกิจกรรมเด่นอาหารดีอาหารชุมชนมานำเสนอขาย และก็ยังมีบูธขนมพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองที่หากินยากอีกประมาณ สามสิบ บูธ
ค่ะ
เราให้ชื่อโซนนี้ว่า Blue Market นะคะ
โอ้ค่ะ
Blue Zone Market ซึ่งซึ่งทั้งนั้นทั้งนี้ทท.เราจะเน้นย้ำในเรื่องมาตรการของความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนที่ไปเนี่ยค่ะจะต้องได้รับวัคซีนแล้วสองเข็มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แม่ค้าก็ต้องจะได้ตรวจเอ่อ เอ ที เค นะคะ
อืม
ดังนั้นต้องแสดงทั้ง เอ่อ แอปพลิเคชัน เอ่อ ไทยชนะ
ค่ะ
แล้วก็หมอพร้อมด้วยนะคะ
หมอพร้อมด้วยว่าได้รับวัคซีนมาครบหรือเปล่า
ค่ะ
เรียกว่าคุมเข้มกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วไฮไลท์อีกวันหนึ่งในวันที่สิบสี่
ค่ะ
นะคะ วันที่ สิบสี่ นะคะ เป็นวันที่เรา เอ่อ กิจกรรมวันที่ สิบสาม เราเปิดนะคะ โดยได้รับ เอ่อ เกียรติจากรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ท่านดูแลเรา
โอ้ค่ะ
สี่สิบห้า สำนักงานทั่วประเทศมาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็นายก เอ่อ เทศมนตรีนะคะ วันที่ สิบสาม เปิด วันที่ สิบสี่ นะคะ ซึ่งตรงกับวันแห่งความรัก เราก็มี หัวข้อ TED Talk ค่ะ ทอล์กโชว์นะคะ ในหัวข้อ มาฆวิสาสะ โดยหมอบัญชาและสุบุญเลี้ยงค่ะ
โอ้มีช่วยด้วย <chuckles>
อันนี้ก็คุณหมอบัญชา ค่ะ คุณหมอบัญชาเป็นคน เอ่อ เชิญมานะคะ สุบุญเลี้ยงบอก เอ๊ะ มันเลยวัยที่เราจะมาพูดในเรื่องของความรักระหว่างหนุ่มสาว
อะฮะ
ดังนั้นททท.มองว่ารักของเรานะรักไม่หวังครอบครอง เรารักตั้งแต่สิ่งแวดล้อมจนถึงถึงรักโลกนะคะ ดังนั้น
ค่ะ
ก็เป็น TED Talk ที่น่าสนใจกับภายใต้ชื่อมาฆวิสาสะ โดยหมอบัญชาและสุบุญเลี้ยงในวันที่ สิบสี่
ค่ะ
นะคะ สิบห้า สิบหก เอ่อ ไฮไลท์จะอยู่ช่วงปิด เพราะวันที่ สิบหก เป็นวันที่ผู้คนจะแห่ผ้ามาห่มพระบรมธาตุนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ทางจังหวัดท่านก็ปล่อยตามศรัทธานะคะ ของพี่น้องประชาชนทั่วไปค่ะ
อื ม
และเราก็ปิดท้ายด้วยการแสดงโขนที่ สองร้อย ชีวิตจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ นี่ในส่วนของนคร ถ้าส่วนของพัทลุงในช่วงนี้ค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ค่ะ วัฒนธรรม สี่ ภาค โดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็จัดงาน วัฒนวัฒนธรรม สี่ ภาคนะคะ ซึ่งททท.เองเราก็
ค่ะ
ไปสนับสนุนโดยการที่ออกบูธถ่ายรูปนะคะ โดยเรามีชุดโนราให้ท่านแต่งนะคะ แต่งชุดโนราโดยน้องๆนาฏศิลป์พัทลุงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาถ่ายรูป action ท่ารำสวยๆ แล้วเราก็พริ้นให้เลย
อื
นะคะ
ม ค่ะ
ค่ะ จะเปิดวันนี้ สี่โมงเย็น ซึ่งพี่ทิพย์ก็จะจากนี้ก็เลยไปพัทลุงนะคะ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นคาบเกี่ยวในเวลาดังกล่าว อันนี้คือคืองานวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม นะคะ และหลังจากนั้น
ค่ะ
สิบสอง ถึง สิบสี่ ก็จะมีวิ่งเทรลที่พัทลุงค่ะ อัลตร้าเทรลจัดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย
อ๋อค่ะ
และททท.เองก็ไปออกบูธเหมือนกันนะคะ ไปแจกของที่ระลึกไป
ค่ะ
เชิญชวนให้เขามาขายว่ามามาพัทลุงแล้วเขานักท่อง นักกีฬาก็จะมาวิ่งแต่ผู้ติดตามก็เยอะ ดังนั้นเรามีแพ็กเก่จที่นำเสนอขายค่ะ
ใช อืม ค่ะนะคะ
ค่ะ
เรียกว่า ฝ่า มีอิเวนต์ต่อเนื่องตลอดเดือนแห่งความรักกันเลยทีเดียว และดิฉันก็มั่นใจว่าเวลาพี่ทิพย์จัดกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ ท่านผอ.ททท.นครศรีธรรมราชคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ตั้งแต่ชื่อ ชื่อที่สละสลวยมันเห็นถึงความตั้งใจ อย่างยิ่งเลยที่จะจัดกิจกรรมดีๆให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว ก็อย่าลืมนะคะ ก็มีกิจกรรมต่อเนื่องตั้งแต่พัทลุงนะคะ สิบเอ็ด สิบสาม
ค่ะ
สิบสองถึงสิบสี่ ก็เป็น Trail Runner นะคะที่นักวิ่ง
ค่ะ
trail นี่โอ้โหคุณผู้ฟังนะคะ ก็จะมีกลุ่มของเขาและมีผู้ติดตามมาเยอะแยะ
ประมาณ พัน คนนะคะแล้วก็แปด
พันคน
ประเทศ มีต่างชาติด้วยค่ะ
โอ้มีต่างชาติด้วย
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนต่างจังหวัดนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนในพัทลุงค่ะค่ะ
พัทลุงเองนะคะ แล้วก็ไป สิบสี่ถึงสิบหก นะคะกับมาคะมานะมานคร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ต่ออีกนิดนะคะ
ได้เลยค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบสองค่ะ <laughs> สิบแปดถึงสิบสอง
โอ้มีค่ะ
เรายกนครไปไว้ที่สวนลุม
โอ
นะคะ
้
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ซึ่งงานนี้เป็นงานใหญ่ที่หนึ่งปีเราจัดครั้งเดียวโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
งานนี้เราจะเอาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ กิจกรรมอาหารดีอาหารเด่นนะคะ แล้วก็เอ่อเส้นทางศรัทธาทางต่างๆไปรวมกันที่สวนลุม งานจะจัด สิบแปดถึงยี่สิบสองนะคะ
ยี่สิบสอง
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่รับฟังอยู่นะคะ ท่านสะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะ และก็แน่นอนค่ะ เที่ยวครั้งนี้มันก็ไม่เหมือนเดิม เราต้องเพิ่มมาตรการในการรับผิดชอบต่อตัวเอง ก็เท่ากับว่ารับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะเคยไปงานนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ที่สวนลุมนี่แหละค่ะ คุณผู้ฟังขาทราบไหมว่าแม่ค้าบอกว่าเอามาเท่าไหร่ก็ขายไม่พอ ขายดีมาก เงินสะพัดมาก และทุกคนก็ใจจดใจจ่อที่จะรอไปงานนี้กัน นครเตรียมอะไรไว้บ้างคะเฉลยไว้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้เยอะเลย <laughs> ไม่ไม่อยากบอกเลยนะคะ
<laughs> เนาะต้องไปดูที่ซุ้ม
เรา เรามีทั้งโรตีบางบ่าวโอเคเลย
อาค่ะ
แล้วก็มีโอท็อปของเราเนี่ยนะคะ มีกุ้งสามน้ำจากพัทลุงนะคะ แล้วชื่อว่าเป็นกุ้งที่แบบเนื้อแน่น แล้วก็มันอร่อยมาก เพราะมันสามน้ำ เขาบอกว่าที่เนื้อแน่น เพราะว่ามันถ้ามันเหมือนกุ้งกีฬา คือมันต้องว่ายจากน้ำจืดไปสู่น้ำกร่อยน้ำเค็มอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ เป็นน้ำกร่อยเออใช่ ๆ ค่ะ
มันมันจะแบบโอเคมากๆเลยค่ะ บอกไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
อานะ ต้องไปเจอกัน
ค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบสอง
ค่ะ
ที่สวนลุม
ค่ะ
เนาะ ก็จะเป็นงานใหญ่ของ ททท. เป็นงานประจำปีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ไปได้เจอ
ค่ะ
อ่า โปรแกรมท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไปเจอของดีจากแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนที่ อ่า ท่านผอ.เนี่ยอยู่ที่นี่ อยู่ที่ตรัง เคยมีการทำเส้นทางการท่องเที่ยวที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นนครพัทลุง และตอนไปอยู่นครล่ะคะ มีเส้นทางเหล่านี้ที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับจังหวัดใกล้เคียง
<laughs>
หรือว่าจังหวัดอื่นๆบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วนครศรีธรรมราชเนื้อหอมทุกคนก็รู้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ วัดเจดีย์ที่เรารู้จักกันในนามของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ตอนนี้ก็ยังคง เอ่อ เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตกระบี่ แล้วก็สมุยที่สำคัญฝั่งสมุย
อืม
เพราะว่าทางนครศรีธรรมราชเรามีท่าเรือที่
ค่ะ
จากอำเภอสิชลนะคะ ที่สามารถนั่งเรือไปสมุยแค่ สี่สิบนาที
อื
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งละเราเชื่อมสมุยสุราษฎร์นะคะ
ค่ะ
จากหอยใหญ่สู่ไข่ดัง
อา
อ่า แล้วก็ไข่ดังก็คือไอ้ไข่บ้านบ้านพี่ทิพย์ที่นครนะคะ
ค่ะ ๆ
หอยใหญ่สู่ไข่ดัง แล้วก็เราจะไปขมังเวทที่เมืองพัทลุง
โอ้ ค่ะ
<laughs> ค่ะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ลืมว่าถ้ากินอร่อยเราต้องมาตรัง
ค่ะ
เพราะเราครอบครัวเดียวกันในในใน
อาค่ะ
ในตรงนี้ค่ะ และในงานดังกล่าวมาคะมานะมานครเนี่ยนะคะ ก็ยังมีพันธมิตรจากที่อื่น เช่นจากพังงาก็จัดทริปไปนะคะ ร้อยกว่าคนนะคะ
อืม
พังงาหาดใหญ่สุราษฎร์
ค่ะ
ตรังนะคะ ซึ่งทางพี่ทิพย์เองก็ชวนสสสนะคะ ซึ่งเป็น
ค่ะ
หน่วยงานร่วม คือทำงานเดี๋ยวนี้ต้องมีเพื่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
สสสเขารวยก็บอกว่า
<chuckles>
พี่ชวนคนมาแล้วพี่อาจจะ host เอ่อ เป็นเจ้าภาพหนึ่งมื้อ เรื่องที่พักเธอรับได้ไหม บอกไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
อื ม ค่ะ
<laughs> ค่ะ
นะคะ ก็เป็นการ อ่า คือจริง ๆ เหมือนที่ อ่า พี่ทิพย์บอก ก็คือเราอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้แล้ว วันนี้เราจำเป็นต้องมีเพื่อน
ค่ะ
อ่า ททท. นครศรีธรรมราชเองก็อาศัยเครือข่ายพันธมิตรเหล่านี้แหละค่ะ ที่จะมาสนับสนุนงาน และก็อิเวนต์ต่าง ๆ ของนครศรีธรรมราช เลยทำให้นครศรีธรรมราชเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีคนไปเที่ยวเยอะเป็นอันดับ สอง เลย ไฟลต์บินแต่ละเที่ยวไปนครไม่ว่างเลย เดี๋ยวนี้มีบินตรงไปเยอะมากด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเร็วๆนี้เราจะมีบินตรงของนกแอร์ระหว่างนครบินข้ามภูมิภาคไปเชียงใหม่นะคะ
โอ้ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีมาแล้วค่ะ นครศรีธรรมราชเชียงใหม่ นครอุดร แต่เนื่องจากโควิดระลอกสองและระลอกสามนะคะ แต่ตอนนี้เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และแน่นอนว่ามันต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ
อืม ค่ะ
ลืมบอกน้องนางเป็นนิดนึงว่าภายภาคใต้ของเราเนี่ยค่ะ เรา เอ่อ ปีนี้ทางผู้บริหารเขาแบ่งเป็น โซนเป็นภูมิภาค ภาคใต้ของเราภายใต้ธีม สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ว่า ร้อยแรงแหล่งตายนะคะ
อืม
ร้อยแรงแหล่งใต้แหล่งเนี่ยเป็นภาษา เราสองนัยยะคือแหล่งตายปูดตายหรือว่าแหล่งท่องเที่ยว
เป็นแหล่งท่องเที่ยว อ๋อ
อ่า นะคะอืม
ค่ะ นะคะ แต่ละคำ โอ้โฮ สวยงามมาก อ่า น้องนางเพิ่งไปเมืองเหนือมา ไปเชียงใหม่ก็คิดถึงพี่ทิพย์ มาผ่านลำพูนก็คิดถึงพี่ทิพย์
<laughs>
เพราะว่าเคยเคยได้ยินเคย
ใช่ใช่ใช่
เคยได้ยินได้คุยกันถึงพรอเจกต์ดี
ค่ะ
ๆ ที่โน่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นครศรีธรรมราชล่ะคะ นอกจากจะมีไฟลต์บินตรงที่จะไปเชียงใหม่แล้ว โปรแกรมการท่องเที่ยวที่จะเตรียมเอาไว้ระหว่างเชื่อม สอง จังหวัดเนี้ยมีแล้วยังคะ?
จากนครสู่นคร
อา
โดย เอ่อ เพิ่งจะมีหลังสุด ล่าสุดมาน้อง น้องนางค่ะ
ค่ะ
อันนี้ต้องขอบคุณทางอบจ.ท่านนายกต้อยนะคะ ท่าน เอ่อ เรามีงานประชุมสมาพันธ์จากนครสู่นคร พี่ทิพย์ก็มองว่า เออ มันก็ดีนะ เราเอาสตอไปล่อสตรอเบอรี่นะคะเอ่อ
อาค่ะ
แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชื่อมโยงที่ไปทำส่งเสริมการขายนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทางพี่ทิพย์ก็บอก เออ ถ้ามาเป็นกรุ๊ปคณะ ยี่สิบ คนขึ้นไป มาเถอะ เราเป็นเจ้าของบ้านที่ดี เราพร้อมที่จะต้อนรับขับสู่อาหารเต็มที่เลย
อื
ค่ะ
ม ค่ะจากนครศรีสู่นครพิงค์
อืม ค่ะ ค่ะใช่
<chuckles> เอาสตอไปล่อสตรอเบอรี่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ ต่อไปนี้คนตรังจะไปเชียงใหม่ก็ไปขึ้นเครื่องที่นครได้แล้ว
<laughs> ได้เลยได้เลยค่ะ
ใกล้ๆด้วยค่ะนะคะ
ค่ะ
บางทีไม่ต้องนั่งเครื่องไปถึงหาด เอ๊ย ไม่ต้องขับรถไปหาดใหญ่หรือว่าไปกระบี่นะคะ ของเรานี่คงอีกนานกว่าจะมีเที่ยวบินตรง เพราะสนามบินกำลังก่อสร้างอยู่
แต่ว่าเร็วๆนี้จะมีไทยสมายจะมาเพิ่มเที่ยวบินที่ที่มาที่นี่ค่ะ
ค่ะ มาเพิ่มเที่ยวบินที่นี่ อืมค่ะ
จากของของนครก็นครสุวรรณภูมิก็คิดว่าของตรังก็น่าจะตรังสุวรรณภูมินะคะไทยสมายเพราะเมื่อคืนก็เจอคณะน้องเขามาในงานค่ะ
ค่ะๆเมื่อ เมื่อ ใช่ค่ะ คณะคณะ คณะของเขาไปคุยกับท่านผู้ว่าแล้ว เรื่องจะเปิดเส้นทางสุวรรณภูมิตรังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ ก็คงจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่บ้านอยู่ใกล้สุวรรณภูมิ จะได้ไม่ต้องต่อรถไกลด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของการท่องเที่ยวของนครศรีธรรมราชนะคะ อ่า เราก็เนื่องในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ด้วย เราก็ต้อง ต้องมีมาตรการที่จะมาดูแลป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนะคะ ททท.นี่ในการทำงานนี่หนักใจไหมคะ?
เออจริงๆแล้วเราเอ่อโจทย์ก็คือว่าเราจะต้องทำตัวให้ปกติสุข
อา
ท่ามกลางปกติใหม่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ค่ะวิธี อืมค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะทำอย่างไรเพราะว่าว่าไปแล้วโควิดไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่กับเราแต่เราอยู่อย่างไรให้สอดคล้องต้องเออคือไปกันได้นะคะก็คือเราก็ต้องไม่ประมาทกับชีวิต
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ทิพย์มองว่าบางทีโควิดก็ให้ข้อคิดชีวิตเราดีเหมือนกันทำให้เราได้มีเวลามาทบทวนตัวเองว่าแท้จริงเราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วดีไปกว่านั้นคือสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลป่าเขาลำเนาไพรมันได้เวลาฟื้นฟูตัวเอง
อืม อืม
พักพักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะสิ่งไหนเกิดสิ่งนั้นมีดีนะคะก็แต่ว่าอย่างทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประกอบการนะคะย้ำอีกทีว่าล้มแล้วก็ลุกให้เร็ว
ค่ะ ค่ะ
ก้าวให้ไวแล้วก็ให้เข้มแข็งพอที่จะยืนหยัดได้นะคะ
อืม ค่ะ ทีนี้นะคะเรารู้แล้วล่ะ คนตรังเตรียมพร้อมได้เลยนะคะ สิบสี่ถึงสิบหก มาฆะมานะมานคร ทีนี้วันหยุดต่อ ต่อไปอาจจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือไม่ก็สงกรานต์ที่จะมีวันหยุดยาวเยอะๆ
ค่ะ
ปฏิทินวันหยุดยาวเปลี่ยนที่นอนไปเที่ยวคอนกันเนี่ย
เออ <laughs> โอเคเลยเดี๋ยวนะคะก่อนที่จะเอ่อพูดถึงที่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 นอนนะคะพี่ทิพย์ขอบอกว่าอ่าทททเรามองว่านครเราเป็นเมืองแห่งอารยธรรมนะคะเหมือนท่านผู้ว่าคนก่อนท่านเคยพูดไว้แล้วมันก็คือมันก็คือเรื่องจริงดังนั้นพี่ทิพย์ก็หยิบตรงนี้มาต่อว่า
แนะนำที่ไหนบ้างคะ ค่ะ ค่ะ
นครแห่งอารยะเรามี สี่ อาร์ ห้า รักนะคะ
อา
อ่า แต่ไม่ใช่เรท
ค่ะ
R นะคะ
ค่ะ
R แรกของเราก็คืออากาศ อากาศดีนั้นมีอยู่ที่คีรีวงศ์ซึ่งใครก็รู้
อืม
แต่ทีนี้พี่ทิพย์มองว่า เอ๊ะ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักแล้ว ดังนั้นเราต้องขายแหล่งน้ำที่สะอาดที่สุด
อ๋อ
อยู่ที่อำเภอพิปูน ก็คือขายแหล่งน้ำที่สะอาดแถมอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ
ค่ะ อืม
ในโซนนี้ค่ะ เราก็คิดว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่เหมาะก็คือกลุ่ม Gen Y นะคะ เพราะพวกเขาชอบถ่ายรูปและที่พิปูนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันมีความ Amazing มากเลย พอน้ำลดเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าทั้งวัดทั้งบ้านอยู่ใต้อ่างน้ำนั้น
อืมค่ะ
นั่นคือความ Amazing แล้วก็มีเรื่องราวเรื่องเล่าที่ ที่น่าค้นหามากมายนะคะค่ะ นี่หนึ่งในเรื่องอากาศนะคะ สองอาหาร ที่นี่เรากินกันเก้ามื้อนะคะ เรามีอาหารหลากหลาย แต่ถ้าที่ แต่ถ้าอร่อยต้องที่นครศรีธรรมราชค่ะเพราะว่าเราจะกินตามเรือนธาตุ
อืม
เราจะกินตาม เอ่อ ราศีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสมุน เอ่อ สมุนไพรต่างๆ ตอนนี้ก็แบบ เอ่อ ผักกูด
ค่ะ
นะคะ ผักกูดที่ไหนก็มี แต่ถ้าผักกูดที่สมบูรณ์ที่สุดต้องไปโซนเขาเหมนอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ อัน อันที่สาม อาภรณ์ค่ะ อาภรณ์คือผ้ายกเมืองนคร
ค่ะ
อันนี้หมายรวมถึงเครื่องถมเครื่องเงินและกระเป๋าย่านลิเภา
อืม
ซึ่งของเหล่านี้ค่ะ ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าเป็นเคยเป็นเครื่องราชบรรณาการตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นต้นมา และเป็นตัวบ่งชี้ว่าจังหวัดไหนที่มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้คือจังหวัดที่เคยเป็นเมืองหลวงแล้วเท่านั้นนะคะและสุดท้ายคืออาราม
ค่ะ
อารามของเรานะคะ ก็คือวัดพระมหาธาตุที่กำลังรณรงค์ให้เป็นมรดกโลกอยู่นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งวัดเจดีย์วัดพรานบุญ วัดต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงให้การท่องเที่ยวเชิงศาสนาของเราเป็นที่พึ่งพิงทางจิตใจได้มากขึ้น นี่คือ สี่ อาร์ ส่วน ห้า รักมาจากรอเรือ ห้า ตัว เพราะนครศรีธรรมราชของเรามีรอเรือถึง
ค่ะ
ห้า ตัวนะคะ
อ๋อ
เป็นจังหวัดที่มีรักมากที่สุดแต่ไม่หวังครอบครอง รักแรกคือรักธรรมะนะคะ
ค่ะ
แน่นอนนครเมืองพระทุกคนรู้อยู่ รักที่สองรักรักธรรมชาตินะคะ หลังคาของภาคใต้ก็อยู่ที่เขาหลวงบ้านเรานะคะ
ค่ะ
อันที่สามรักวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่เป็นหนึ่งเดียวเหมือนมาคะมานะมานครนะคะก็แปดร้อยกว่าปีมาแล้วนะคะ
ค่ะ
รักที่สี่ก็คือรักศิลปะ เขาบอกว่าช่างสิบหมู่ต่างก็ลุกไปจากนคร
นคร
แล้วที่เพิ่งผ่านมาเราก็มีงานศิลปะชื่อ ชื่องานว่า Creative นคร เรามาดูกันว่าแต่ละวัดนั้นมีศิลปะอะไรที่มันซ่อนตัวอยู่นะคะ
ค่ะ
และรักสุดท้ายคือรักความเป็นธรรมดานะคะ
อืม
เพราะคนนครก็แค่คนธรรมดาที่อาจจะดูโผงผางหน่อยแต่ลึกๆแล้วเราคือคนที่มีความจริงใจนะคะ อันนี้พี่ทิพย์มาเน้นขายปราชญ์ชุมชนและก็วิถีท่องเที่ยวชุมชนค่ะ
ค่ะนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้จากทททนครศรีธรรมราชนะคะอย่าลืมนะคะกิจกรรมดีๆที่นครศรีธรรมราชรอให้เพื่อนบ้านเรือนเคียงอย่างจังหวัดตรังของเราได้ไปสัมผัสแล้วก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนกันที่นั่นในขณะเดียวกันเราก็ต้องเชิญชวนให้พี่น้องชาวนครมาเที่ยวที่จังหวัดตรังของเราด้วยนะคะเราเป็นพี่กันน้องกันบางคนนี่ก็คนตรังไปทำงานอยู่นครนครมาทำงานอยู่ที่ตรังก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นมาคะมานะมานครพลาดไม่ได้หยอยศพรเองก็ต้องไปเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังค่ะนะคะก็เชิญชวนคุณผู้ฟังในโอกาสนี้เลยสำหรับงานแรกแล้วใครที่อยากจะไปดูเรื่องราวดีๆที่สวนลุมก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบสอง
ค่ะ
กุมภาพันธ์เหมือนกันนะคะแล้วก็มีของพัทลุง
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสาม หนึ่งงานแล้วก็ สิบสองถึงสิบสี่ กับ Trail Runner อีกหนึ่งงานนะคะนี่คือกิจกรรมของเพื่อนบ้านเรานะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังและขอบพระคุณท่านผอทททสำนักงานนครศรีธรรมราชนะคะพี่ทิพย์พิศินีท่านนิยมเที่ยเกียรติสวทตรังของเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ